ที่เขาบอกว่ารักคุณ ที่เขาบอกว่าคิดถึงคุณ ที่เขากำลังบอกคุณว่าเขารู้สึกดีกับคุณมากๆ มันคือเรื่องจริง หรือว่าเขาแค่แต่งเรื่องมาหลอกคุณนะคะสำหรับใครก็ตามค่ะที่คุณอาจจะมีคนคุยคนรักอยู่ในตอนนี้ มาดูกันนะคะ ที่เขาบอกว่าเขารักเขารู้สึกดีกับคุณ มันเป็นการบอกพระหน้าที่บอกไปอย่างนั้นเอง หรือว่าเขาได้รู้สึกกับสิ่งเหล่านั้นจริงๆค่ะ เขารู้สึกรักคุณลึกซึ้งมากแค่ไหน หรือว่าเขาไม่ได้รู้สึกเลย วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่มาเล่าเรื่องราวกันนะคะสำหรับใครก็ตามที่จะดูคลิปนี้คุณจะต้องมีหวานใจค่ะ คุณจะต้องมีใครบางคนที่คุณกำลังคุยอยู่ด้วย มาล้วงลึกเจาะจิตใจของเขากันนะคะ เขารู้สึกรักและจริงจังกับคุณขั้นไหน เราเชื่อคำว่ารักของเขาได้หรือไม่ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ Leo Magician Tarot ด้วยนะคะสำหรับท่านใดก็ตามที่เข้ามาครั้งแรก ฝากกดติดตามกดถูกใจ กดบันทึกคลิปนี้เป็นรายการโปรดด้วยค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ใช่ของคุณ เป็นพลังงานของคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานไปได้เลยนะคะ หรือสำหรับท่านใดที่อยากเช็คดวงส่วนตัวค่ะ เป็นเรื่องราวความรักของคุณจริงๆ เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เป็น energy ของคุณกับคนรัก 100% เต็มนะ สามารถกดไปที่รูปโปรไฟล์ของแม่หมอนะคะ จากนั้นทำตามขั้นตอนบนหน้าจอโปรไฟล์ได้เลยนะคะ เข้าไปสอบถามรายละเอียดในการจองคิวดูดวงส่วนตัวกันได้ค่ะสำหรับใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวก็สามารถส่งรูปคนรักคนคุยของคุณเข้ามา พร้อมกับพิมพ์เล่าสถานการณ์เบื้องต้นได้นะคะ แบบโทรจะมีคิวว่างในวันถัดไปค่ะ จองล่วงหน้าได้เลยนะคะ มาดูกันค่ะ เขาในตอนนี้กำลังคิดและกำลังรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขารักคุณบ้างไหม มันใช่อย่างที่พูดไหม มาดูกันนะคะ5เหรียญ ได้ energy ของ The Four ได้พลังงานของ The Jade นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ โอ้ตัวของเขาเนี่ยเคยเจอความรักที่ผิดหวังเสียใจมาก่อนหน้ามาเจอคุณนะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังในอดีตซ้ำแล้วซ้ำเล่า เคยเจอเรื่องราวของการผิดหวังการเสียใจนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดเรื่องราวอะไรไม่ดีบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวของเขา คนคนนี้เปรียบเสมือนคนที่ตายไปแล้วนะคะ หัวใจด้านชาค่ะ ปิดตายทางด้านความรักไปแล้ว ก่อนหน้าที่จะมาเจอคุณ คนคนนี้นะคะ คนคุยของคุณ คนรักของคุณเขาเคยแบบเหมือนไม่คาดหวังทางด้านความรักอะหัวใจปิดตายไปแล้ว มาดูกันค่ะ ในตอนนี้เขากำลังรู้สึกอย่างไร Page of Swords The Hermit นะคะ การมีคุณเข้ามาเนี่ยนะแม่หมอรู้สึกว่าตัวเขามองว่าคุณมาทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเหมือนกับมีแรงลุกขึ้นสู้ใหม่ หรือสนใจที่อยากจะเดินหน้าสร้างความสัมพันธ์ใดๆ กับใครอีกครั้งหนึ่ง เจอ Hermit นะคะ เขาค่อนข้างเป็นคนที่เก็บตัวไม่พูดเยอะนะคะ อาจจะไม่ค่อยสื่อสารด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของเขาเนี่ยเขามองว่า นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาการจะเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิตมันไม่ง่ายเลย มันไม่ง่ายเลยสำหรับคนคนนี้ค่ะ คุณจะสังเกตได้ว่ากว่าจะได้คบกัน กว่าจะได้พูดคุย กว่าจะได้บอกรักมันยากมากจากปากของคนคนนี้นะคะ เพราะอะไรเขาเคยมีปมไงคะ เคยเจอการผิดหวัง เจอการเสียใจทางด้านความรักมาก่อนหน้านี้นะคะ จนหัวใจปิดตายไปแล้ว แต่พอมีคุณเข้ามาค่ะ คุณทำให้เขาได้ไอเดีย ได้มุมมองใหม่ๆ ได้ energy ใหม่ๆ อะไรอีกสักอย่างหนึ่งนะที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาคงต้องคิดทบทวน เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักให้มากขึ้น คนคนนี้ต้องการความรักที่เป็นผู้ใหญ่ เป็นความรักที่เข้าใจ เป็นความรักที่เติบโตด้วยนะคะ ถ้าคุณจะมาบอกว่าคุณรักเขา แต่คุณไม่เคยรับฟัง ไม่เคยดูแล ไม่เคยให้กำลังใจเลยแม่หมอว่าอาจจะไม่ใช่นะ แต่ว่าคนคนนี้เขามองว่าการมีคุณเข้ามา อาจจะตอบโจทย์อะไรบางอย่างในชีวิตของเขา The Hermit นะคะ แม่หมอมองว่า ตัวตนของเขาอะค่ะ เขามองว่าตัวของคุณเป็นคนที่คอยรับฟัง และคุณเตือนสติ ให้สติอะไรบางอย่างกับเขาด้วยนะคะ มันจึงทำให้เขารู้สึกได้ว่าเขาตัดสินใจแล้วอะว่าถ้ามันเป็นคุณเนี่ยนะคะ เขาก็จะให้คุณเป็นที่สุดหรือเป็นความรักของเขานั่นเอง King of the Pentacles นะคะแม่หมอเชื่อว่าคนคุยของคุณน่ะ จริงๆเขามีพร้อมหลายๆอย่างแล้วนะ เขาอาจจะมีตำแหน่งที่ดี มีหน้าที่การงานที่ดี มีความมั่นคงทางด้านการเงินนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจริงๆแล้วใจของเขาอะเป็นคนที่แสวงหาความมั่นคงมาโดยตลอด และคุณได้ The Empress นะคะ แม่หมอมองว่าตอนนี้เขาให้คุณเป็นที่สุดค่ะ เขาให้คุณเป็นหนึ่งเดียวในใจ เป็นคนเดียวที่อยู่ในจิตใจ คุณคือตัวแม่ของความสัมพันธ์นี้ หรือคุณเป็นแม่ของลูก หรือคุณเป็นคนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ แม่หมอมองว่าคนคนนี้เขามองว่าแบบ เหมือนเขาอยากจริงจังกับคุณ เขาอยากมีลูกกับคุณ เขาอยากให้คุณมาเป็นหัวหน้าครอบครัวแบบนั้นเลยนะคะดังนั้นจึงมองว่าถ้าถามว่าจริงๆแล้วอ่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะคะ เขาให้คุณเป็นที่สุด เขาให้คุณเป็นที่หนึ่ง เขารักเดียวกับคุณนะคะ แล้วก็เขาตัดสินใจที่จะเลือกคุณเข้ามาแล้วในชีวิตนั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าถามว่าคุณสามารถเชื่อเขาได้ไหม ให้คุณลูกดวงดูจากการกระทำนะคะ มันจะชัดเจนกว่าคำพูดเอง และเขาจะทำให้คุณเห็นด้วยว่าตัวของเขาตัดสินใจเลือกคุณแล้ว แล้วเขารู้สึกแฮปปี้กับมันจริงๆนั่นเองนะคะ ข้อความในใจของเขาลึกๆที่เขาอยากคุยกับคุณอยากสื่อสารกับคุณคืออะไรนะคะ ในตอนนี้เวลานี้ชั่วโมงนี้วินาทีนี้ คนคนนี้อยากคุยอยากบอกกับคุณว่า I hope that you can forgive me one day เขาหวังว่านะคะ ถ้าเราเคยโกรธหรืองอนกันอะไรบางอย่างในอดีต หวังว่าคุณจะให้อภัย หวังว่าคุณจะเข้าใจ หวังว่าคุณจะให้โอกาสใดๆนะคะ Finding out the truth crushes me นะคะ อยากให้คุณตามหาว่าอะไรกันแน่ที่มันทำให้เขาแบบเหมือนเคยสูญเสีย เคยแบบกลายเป็นคนที่กลัวความรักนะอะไรก็ตามที่มันพังทลายความรู้สึกของเขาในอดีตนะคะนะเขาอยากให้คุณได้รู้นะคะว่าจริงๆแล้วในช่วงที่ผ่านมาเขารู้สึกย่ำแย่แค่ไหนก่อนจะมาเจอคุณนะ และใบต่อมาค่ะ You were the best thing in my life และ I feel you even though we are apart นะคะ คุณเป็นคนที่ดีมากๆเลยค่ะ คุณเป็นส่วนที่ดีที่สุดที่เข้ามาในชีวิตของเขาเลยนะคะ และคนคนนี้เขาก็รู้สึกนึกถึงและคิดถึงคุณในช่วงระยะเวลาที่เราไกลกันค่ะ ดังนั้นถ้าถามว่าตัวของเขารู้สึกรักคุณหรือยัง บอกได้เลยว่าคุณคือหนึ่งเดียวในใจ คุณคือที่สุดในใจ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา เขาหวังว่าคุณจะให้อภัยถ้าเขาทำอะไรบางอย่างผิดไปเล็กๆน้อยๆกับคุณนะคะ แล้วก็เขาเองก็คิดถึงคุณในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้ energy นี้เป็นพลังงานที่ตรงกับคุณ เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมาได้เลยนะคะ หรือสำหรับท่านใดค่ะ อยากจะเช็คดวงส่วนตัวกันบ้างนะคะ เขากำลังรู้สึกอย่างไรกับคุณกันแน่ เขากำลังคิดอย่างไรกับคุณ ใจของเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมนะคะ โดยที่จะไปดูในสตอรี่ก็ได้ หรือจะดูหน้าโปรไฟล์ก็ได้นะจองคิวกันเข้ามาได้นะคะ ยังไงวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านเลยที่ติดตามและรับชม ขอให้ทุกท่านได้เจอกับความรักที่ดี และขออวยพรให้ความรักครั้งนี้ชัดเจนค่ะ